สวัสดีครับผมป้ากันแล้วนะครับ ในช่องของ Psycho Thai art lanna วันนี้นะครับ อ่า วันนี้ผมก็คือคนเดิมนะครับจากแฟนที่รู้จักกันดีนะครับ ที่นี่คือเขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับ ตอนนี้คือผมยังต้องการรู้ว่าสปิวเมื่อคืนน่ะ ของปีเนี้ยมันกินกอ ซึ่งมีแต่คนบอกว่าสปิวเมื่อคืนกินยงกินยากผมก็ลองพิสูจน์ดูนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ค้างคืนนะครับเดี๋ยวทักสองสามทุ่มครับก็ออกไปแล้วนะครับ นักเก่งประมาณสุดที่สุดสี่ทุ่มนะครับเพราะถ้ามันกินได้แต่คือต้องออกนะครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็มาเรียกกินกันตอนค่ำนี้นะครับ ของกินของเขานะครับ มาแล้วได้ถ่ายดูเอาแนะนำตัวนะครับ น้องเป็นใคร
สวัสดีครับ โอครับ
มาจากไหน
ยวน
ฮะคือป๋าเหรอ
ครับผม
อยู่ มาช่วยไอ้ายยายการวัดพระสิงห์เนาะ
ครับผม
ตอนนี้นะครับ เรากำลังต้มน้ำกันอยู่มันต้องเปิดไฟโอ้มันต้องเปิดไฟขึ้นเลย ต้มน้ำกันเดือดๆเลยนะครับ ซึ่งตะกี้เราใส่เครื่องปรุงไปคือกะปิหนึ่งหัวแม่มือ แล้วก็จะไคร้ประมาณสามตอนแล้วก็ใบมะกรูดนิดนึง ทุกท่านอาจจะคิดว่าผมของต้มป่าครับเพราะว่าเบสปิวเขาอยู่ปุ่น นะหันฟอดครับเขียวๆนะครับ อืมนึกว่าจะต้มป่าเนาะแต่พิษค่าครับน้องโอได้เห็ดครับ นี่ครับเห็ดจากป่าแต่แต่ เครื่องปรุงเขาก็มีอย่างห้องเนี่ยเตรียมมาจากบ้านเลยนะครับ ก็มีผงชูรสมีกงมีเกลือ แล้วก็มีน้ำปงน้ำปลาแล้วก็ผักนี่นี่นะครับอันนี้เออเออนี่อย่างนะไม่ใช่หูผมรู้จักแล้วอันเนี้ยอย่างหู <laughs> แล้วก็ตอนนี้น้องโอจะมาทำ อ่ายำเห็ดนะครับ อ่าน้องโอตอนนี้ก็คืออาจจะบอกสูตรว่าเอา พริกลาบอยู่นี่ลงไป อืม นี่ก็ลงไปก่อนในเครื่องเทศลงไปก่อนผมต้องใส่นักเอาส้มออก ไอ้ มักเป็นอย่างไรใส่ไปเลยอ่ะ คนอยู่ในป่า อ้าวใส่ไป ใส่ไปเลย อืม ใส่บ้านๆนะครับ อ่าใส่เลยใส่ไปเลยอ่ะ แล้วก็จะมีพริกอยู่ในนี้เนาะ อืมเออใส่หอมหัวใหญ่ไปหรือยัง หอมหัวใหญ่ไปลืมปุ้นอยู่แล้ว หอมหัวใหญ่ปลาใส่แค่หัวเดียวพอละ อืม ตอนนี้เรามารอป่าเมื่อคืนกันครับเพราะว่าผมเขามาประมาณสักหกโมงเมื่อแรงนะครับ พอเลิกงานแล้วก็มามามาแอลดู แต่ไปกลับคำแรกกลางคืนเพราะเต็นท์ผมลายพูดนะยังหมดแล้วนะครับ พวกที่อาจจะมาเห็นนะครับ พ่อจมน้ำไปสองหลังละ ให้แก่ไหม อ่า แล้ว ใส่ลงไปเลยหัวเดียวพอละอ่าไม่ต้องฟังไม่ต้องฟังค่อยๆไปค่อยๆไปเออ อ่าปาดไปปาดไปนี่ครับอืม ผมอาจจะอันนี้หน่อยเนอะถ่ายผมได้มี กล้อง GoPro หรือว่าไม้กันสั่นนะครับเพราะว่าผมถ่ายจาก มือถือล้วนๆและคลิปดิบๆสดๆดันสดๆมาเลยนะครับ อืม อ่าส่วนเห็ดที่เห็นนะครับ มันคือเป็นอะไรเห็ดหอมบ้านผมของเห็ดลมนั่นแหละครับ เห็ดหอมนะครับ แรมสีนั้นอาจจะเป็นเห็ดฟานนะครับน่าจะแม่น หมูอ่ะถ้ากินก็ตายได้กันทั้งคู่นะเร็วเนี่ย <laughs> เอา ตอนนี้ก็เอาพริกลาบใส่ลงไปเนาะเนาะนี่พริกลาบนี่ มักเป็นได้ใส่ตามใจอ่า อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ เอาโอ้โหเห็นมากเป็นนักแก ใส่ลงไป โชะนี่ แล้วก็ ที่เหลือก็คือ ไอเครื่องปรุง เขาจะเอามะนาวใส่หน่อยก็มันจะดูดีก็หมายว่าที่สุดในป่า
ใช่ครับ
อ่าใส่เอาน้ำโอใส่น้ำโอมากก็ใส่ไปอืมใส่สักเกลืองจีบละสักเกลืองแกนปลาก้าเนาะ ครึ่งลูกนะครับเกลืองแกนก็คือครึ่งลูกอ่าครึ่งลูก อืม อ่า ครับ บีบลงไป เอาละครับ ทีนี้นะครับผมจะให้น้องโอเป็นคนปรุงรสตามใจชอบนะครับอ่ารสชาตินะครับอ่าเกลือยังไงเพราะเกลือก็มีนี่ละผงชูรสก็มีนี่ละเนาะ แล้วก็พอเสร็จแล้วนะครับ น้องโอก็ต้องเอาเห็ดนี่ลงไปนะน้องเนาะ
ครับ
อ่า อ่าตอนนี้เอาก็คือเอาปรุงรสก่อนน้อง ด้วยนี่นี่พริกไทยดำจะใส่ป่ะโอ้เพชรลงไปป่ะบดีก็หามันคนละเรื่องเลยนะ นี่เอาอ่านี่ชูรสอ่าเอาชูรสใส่ลงไป เอาเกลือไอ้ใส่ไปเลยดีกว่าใส่ยังวะไอ้ใส่เกลือไปแล้วเนาะ
ยังครับ
ยังเหรอเหมือนไอ้ใส่นะป่ะ
ยัง
อ๋อลองลองจิ้มมาก่อนเนาะเหมือนไอ้ใส่ไอ้ใส่อย่างว่าตะกี้ น่าจะเป็นเกลือนะเว้ย หรือว่าไอ้ใส่คลิปอยู่วะ อ่าผมใส่เกลือไปสักยิบมือหนึ่งนะครับนี่เกลือนะครับ
บ่หันมันลงเลย
ใส่ไปก่อนอ่าฮะ
บ่หันมันลง
มันต้องเปิดถึงฝาใหญ่เปิดถึงฝาใหญ่เลยอาจจะเปียกงูมัน อืมอืมอืม เครื่องปรุงมันนี่มาทำมาจากเพิงผีหานะครับมาจากมาบ้านของแม่ผมนะครับ <laughs> เอามาใช้ที่เขื่อนนี่นะครับ อืม อ่า เอาละพอพอพอ อ่าพอน้ำเดือดได้ที่แล้วบอ จากนั้นน้องก็เพราะน้องคิดว่าน้องคิดว่าเดือดแล้วน้องก็ใส่เห็ดลงไปเลยเนอะ อืมตอนนี้อุปกรณ์เขาขาดอย่างหนึ่งคือปากนะครับหรือทัพพีนะครับ อ่าน้องก็ใส่เห็ดลงไปเลยจะฉีกใส่กันหรือว่าใส่ยังไงเขาก็โมโหอ่าน้องมักยังไง อืม
ฉีกเนาะ
แล้วแต่อ่ะ ฉีกแบบนี้เบาอืม เอาตัวนี้นะครับ พอเซตจากการฉีกเห็ดหรือว่าเห็ดสุกได้ที่แล้วนะครับ น้องก็ต้องเอาไอ้เนี่ยที่ไอ้เอามาเนี่ยบัจใจนี่นี่บัจใจโหระพาเนอะบัจใจบัจใจเอาโหระพาใส่เนอะ
ครับ
อาจจะมีไอ้เนี่ยหอมด้วนเนี่ยคือสะระแหน่เนี่ย
ครับครับ
เอาใส่ปิดท้าย อ่าครับตอนนี้ไอ้ไปขอคนผู้ชมไปดูรอบๆหน่อยถ้าเห็ดสุกแล้วบอกไอ้กำอ่า นี่นะครับ หมายของผม มืดทึกเดียว <laughs> มืดมากๆตอนนี้เห็นแค่ฟอดผมแล้วครับ สองลูกอยู่นั่นนะครับ ผมยังไฟลงน้ำนั่นแหละครับเพราะป่าเมื่อคืนมันเป็นป่าที่ระแวงมากนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังสรรค์ของผมเขานะครับเนาะธรรมดา คนตู้คนยากคนป่าคนดอย คนหาเช้ากินค่ำนะครับ อยากจะมีความสุขแบบนี้ก็ ทักทายผมมาได้นะครับ หากผมมีเวลาหรือเวลาตรงกัน อาจจะได้มาแอลด้วยกันนะครับ นี่ครับ ดูท่อเต็นท์ผมตอนนี้คือยังไม่แปลงดีเพราะว่าโดนฝนแล้ว มันจมไปสองเตื้อ สองสองตีแล้วผมเลยแบบอยากจะแปลงให้แล้วนะครับ นี่ครับเต็นท์ผมอยู่แค่ ไปไปดูนะ เนี่ย นี่ นี่ นี่ก็ เรือผมก็จอดอยู่นี่ นี่ ตัวเทียบท่าอย่างนี้นะครับ จะไปเอาย้อนไปดูน้องโอมกันนะครับ โอ้สัมภาระ เอาละครับดูมันจะน่ากินขนาดไหน มาแล้วครับยำเห็ดนะครับ ยำเห็ดหอมนะครับ พอเห็ดสุกแล้วเขาก็ เนาะ ดูครับดูครับ
ก็โบกเลย
มันก็ ให้สลับโบกเลยเนาะ ดูดิ ไฟมันอ่อนหน่อยเนาะ เฮ้ยมือมือบัง นี่ เอ้ยมะม่วง โดนควัน นี่ เห็ดมันสุกไว้นะน้องใส่ได้เลยครับ เอาเอาสะระแหน่ใส่เลยน้อง ใส่เลยแล้วเขาก็คนคนคนให้มันเข้ากันกระเป๋า น่าจะโอเคสไตล์ปลาไอ้เยี่ยงอีเนอะสะระแหน่ ก็คือฟักไผ่หอมดวนหอมดวนเท่าดีกว่า อืม ลองแล้วครับลองคนให้ดูนะครับเดี๋ยวน้องโอจะคนให้ดู จะเป็นอะไรพ่อง นี่ อาหารคนป่าคนดอยครับ ล้ำบล้ำอยู่ที่คนเยอะเนอะ <laughs> มันจะคนมากนะ <laughs> อ่า โอเคครับผม ตอนนี้มีใครกล้าชิมแล้วครับ <laughs> ครับปิดคลิปวันนี้นะครับจาก Psycho Thai art lanna คลิปที่อ่าอาเดนี่ไทยวางยังผมมาทำที่เขื่อนแต่ขอโทษทีนะพี่ยังมีป่าให้ดูต่อแต่เมื่อคืนเนอะแต่เมื่อวานออกไปแล้วครับ ตัวใหญ่ใหญ่ปุ่นไม่เคยไม่งัดปุ่นเคยไม่กวงปุ่นมาคิดถึงแล้วแดนนี่ไทยวางอ่ะแซวไอพี่ชายนะครับ อ่าติดตามผมด้วยครับแล้วก็ไปลืมอ่าติดตามของแดนนี่ไทยวังด้วยนะครับผมสวัสดีครับอ่าโอ้สวัสดีคุณดู
สวัสดีคร
ครั
บ
บอ่าไอ้ตัว
เดี๋ยวปิ้งเห็ดต่อครับ
อ่าไอ้ตัวโอ้แล้วพี่เทปต่อผมครับวะ
ครับ
อ่าครับสวัสดีครับผมไปกับมึงแล้วครับป้าผมไปพอไปต่อ ไหนพี่เฮ็ดโอ้มันร้ายมันร้ายมันร้ายอ้าวเอาถึงที่เลย สุกแล้วบอกไอ้เลยเว้ย โอเคครับ เอาละ บ๊ายบาย